สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเกมการชกของเราวันนี้
โอ้เหนื่อยยกสี่ครับ โดนน้องเขาแทงเขาแทงแรงมากครับ จุก แต่ก็ฝืนกัดฟันสู้มาจนชนะครับ
จุดตรงไหนที่เราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขมีไหม
ความแข็งแกร่งครับ ต้องเพิ่มต้องซ้อมให้เยอะกว่านี้ครับ
ผมแข่ง
เพราะโดนแล้วยังมีช็อตมีอะไรอยู่ครับ
น้ำหนักของเราอ่ะเป็นไงบ้าง
เวทนี้พอดีครับ
เวทนี้แบบดีไหม
ครับดีครับ121 122พอดีครับ
แล้วคู่ชกเราอ่ะมันเป็นไง
น้องเขาเตะหนักแข็งแรงดีครับ
เขาบอกว่าทำยังไงเขาไม่ไหวไม่มีราคาหรืออะไรอย่างนี้เราคิดเห็นยังไงบ้าง
ผมก็ต้นๆผมก็คิดว่าผมทำได้เยอะเหมือนกันครับ
เราต้องการปรับปรุงตรงไหนบ้างครับมีไหม
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนครับ
ครับ
ที่ สนับสนุนมาโดยอย่างดีตลอดในค่ายทหารครับขอบคุณครับ
ใครมามั่งวันนี้มา
ก็นี่ครับทีมงาน
มีมา
สวัสดีครับ ครับของในค่ายทหารแล้วก็จ่าที่ควบคุมมาด้วยครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนที่คอยปั้มคอย ซ้อมให้แล้วก็หมวดนินันแล้วก็อาจารย์หลายๆคนที่ คอยจับเป้าคอยสอนครับขอบคุณครับ
วันนี้เราหวังที่เราจะมาน็อกเขาไหมหรือว่ายังไง
ก็มาชนะอยู่แล้วครับกะมาชนะอยู่แล้วครับไม่น็อกไม่อะไรหรอกครับ
ประมาณนั้น โอเคครับเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
ครับขอบคุณครับผม